ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อ่ะสวัสดีกันตอนเช้าๆครับตอนเช้าๆนี่มาบุกบ้านหัวหน้าจรวยหลังแรก มาดูกันว่าหัวหน้าจรวยอยู่บ้านไหม ดูเจพึ่งเจพึ่งนุ่นนุ่นเห็นไหม ใครทำอะไรอยู่นู่นน่ะ แก้ว เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจพึ่งก่อน เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงไหม แก้ว วันนี้น่าจะไม่ได้วิ่งงานนะดูทรงแล้วเนี่ย มาดูเจ๊พึ่งว่าทำอะไร
กำลังจะสุนทรี โอ๊ย
มาดูเจ๊พึ่งทำอะไรครับยามเช้าครับ
ทำความสะอาดบ้านจ้า
ทำความสะอาดบ้าน
ไปแตกซะเลยอืม
ฝนตกแรงไหม
มาก
บ้านผมไม่ตกเลย
ยุ้ย
จริง
เมื่อเมื่อวาน เมื่อวานตอนเช้าเออตอนตีสี่เนาะ
อืม อืม
โคตร แล้ว เมื่อเย็น ประมาณสี่โมงอ่ะ เออ
บ้านผมไม่ตกไง
โอ้ยอลังการงานสร้างเออ
ใช่ไหม ตกแรงมาก
โอ้ยถ้าเราน้ำนี่ถ้าองค์ใหญ่เรียงตรงเนี้ยเต็มอ่ะ สองวันซ้อนแม่งเอ้ยอุตส่าห์ไปดูงานยายอุตส่าห์จะได้ทำงาน
หัวหน้าจะเลยไปไหน
นอน
นอน
ยังไม่ตื่น
อู้
อย่าใช้คำว่าสบายให้นางนอนเถอะ ยายไม่ว่านางหรอก จะพึ่งไม่ว่านางหรอกให้นางนอนไป
ให้นางนอนครับหัวหน้าจะเลยนี่ยังไม่ตื่นนะพาบุกบ้านนะวันนี้
บุกมา
เก็บบ้านครับ
เออว่างๆแล้วก็ทำไป ว่างแล้วก็ทำไป
โทรหาพี่เนตรยุพี่เนตรอยู่บ้าน
ฮะ
โทรหาพี่เนตรยุพี่เนตรอยู่บ้าน
อ๋อจะไปทางไหนกัน
ไม่รู้
ไม่มีทางไปเลยใช่ไหม
ไม่มีทางไปไม่มีงานด้วยครับ
อ่ะถ้าวันนี้ทำไมแกไม่ล้างล่ะ แกไม่เคาะอะไรมั้ง
ยังไม่ได้โทรหาแซมเลย ฮะ
จักมันไปไหน
อืมโทรไปหาทีไรไปเมืองทุกทีเนาะ
เออมันก็
โอ้ปูนมาทำอะไรนี่
ฮะ ก็นี่เด็
อ๋อฉาบนี่เหรอ
เออ
แก้ว
ก็ ก็มันสมควรแก่เวลาแล้วมันก็เลยทำทำไป
บ้านผมแดดออกเปี้ยงเปี้ยงไปเปี้ยงเลย
เนี่ยเห็นไหมดูอากาศ
อืม ดูแดดออกแล้ว
แดดเริ่มออกแต่มันก็อึมครึมอยู่เมฆยังต่ำอยู่ใช่ป่ะ
อึมครึม ใช่
เออ
แต่ฝั่งนู้นมันเปิดอะไรเดี๋ยวผมขี่รถมา
เปิดอย่างแรงเลยใช่ไหม
เออเปิดอ่ะ
เออ ทำไม มันพอจะได้ทำไหมเนี่ยงานฉันเนี่ย
แดดเปรี้ยงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ฝนตกไหม ฝนตกไม่ทั่วฟ้าตัวนี้
ยายว่าตก ยังไงจะตกอีกวันนี้
ตกไง
อืม อ่าแต่เช้าแบบ
ไม่รู้ครับ เมื่อวานนี้ผมไปเมืองกลับมา
เอ็งไปทำอะไรเบอร์
ไป วัดเขากระโดง
ไปทำเพื่อ
ไปเที่ยวเนาะ
อ๋อ
ไม่มีงานตัวเนาะ คนว่างงานพาลูกไปเที่ยวด้วย
มันไม่ไป บนบานศาลกล่าวให้ข้าพเจ้ามีงานทำอลังการงานสร้าง ไหลมาเทมาเงินกองไหลเกย
เงินกองไหลเกย
เออ นอนเกย
นอนเกยอย่างเดียว
เงินกอง
โอ้แดดร้อนก็ร้อนดิ
พี่น้องเอ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำดอกแม่ค่ะ
อืม
จะเพิ่งเก็บกวาดเฮี้ยนจ้า หกแห้ง
พอผมไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันเลยเด้ไม่มีคลิปลงเลยเนาะ
เออ
ตั้งแต่หยุดงาน <laughs> เออ
ไม่ใช่เยอะงาน ในนี้ก็มีแต่ มี มีแต่กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนครับอ้วนพอดี
เฮ้ยบ่เห็นสิอ้วนไปทางไหน
ไม่ได้โทรหาทีมงานไม่รู้มันไปไหน เขาเห็นไอ้แซมันมานี่อยู่เด็ดอ่ะ เมื่อวาน
ไม่ใช่
เคลื่อนเนี่ย
พอกมัน
เคลื่อน
โอ้อันนั้นไม่รู้
เคลื่อนน้ำล้น
แต่แต่เมื่อวานเห็นพ่อพ่อเขามาซื้อไอ้ข้าวหลาม
ใช่ไหม
เออพาพาเมียเขามาซื้อข้าวหลาม ยายเขาก็
วันนี้เราก็เลาะถ่ายคลิปครับ
เออ ใช่เอาอย่างใช่บ้านพกๆนี่นะ
อืมถ่ายบ้านโลกๆเนี่ยคนดูชอบได้ล่ะ
นออายเขา
แต่ว่าแรกว่าจะมาถ่ายกับจะมาถ่ายทีมงานที่ทำถนน มาเมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็นรถ
เห็นรถไม่อยู่มาสองหลายวันอยู่เด็กสองสามสามวันนี่แหละ
เออ เออ
เออแต่วันที่ยาย ไปทำธุระที่บอกว่าหยุดทำธุระน่ะเออ
อืม ผมไม่เห็นรถเลย
ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เห็นทีมรถทีมงานมาทำ
เออ
ไม่ใช่ย้ายไปกองกันในนู่นเหรอ
ที่ไหน
ทางหนองจิกอ่ะ
ไม่เห็นเลยหรอ
เย้ไอ้สุดสีเลนของบ้านกรวดเราน่ะ
ตรงนั้นมันก็มีรถไม่กี่คันเอง
เอาเขาย้ายไปทางไหนล่ะ ไปเร่งงานที่ไหนนะ เขาน่าจะไปเร่งงาน
มาแล้วเห็นไม่เห็นพี่เนตรถ่ายคลิปรถทำถนนลง สองวันสามวัน นี่ครับแดดออกแล้ว ฝนพีบ้าพีบอ เฮ้ยวันมาตลาดตีสามตกอย่างแรงเนาะ
เห็นไหมแล้วทีนี้นานด้วยจนเช้าน่ะ
อืม
ดีที่ว่าเป็นวันไออาทิตย์นักเรียนมันไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
อืม
โอ้ยแต่นักเรียนไปโรงเรียนกู ดีอะไรนะ
จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ขี้เกียจเลยเลยนักเรียนมันขี้เกียจเลย
ฝนตกเนี่ย
นักเรียนมันขึ้นขี้เกียจ
นี่ครับการฝุ่น ลาดไป
แล้วก็ให้เขามาเทเท น
อ๋อจะเทพื้น
อืม
เทวะเนี่ย
ฮะ
เทวะเนี่ย
อืม
เอา
ยังไม่ได้คุยราคากันเลยเขาเพิ่งฉาบเสร็จเมื่อวานเอง
ใช่ไหม
ก่อฉาบ
โอ้แหนบก่อฉาบ
ช่างเขาทำเสร็จเมื่อวานแต่น่าจะหลังโดนตานู่นเลย
เทพื้นแก้วเลย
หลังโดนตาหลังโดนตาน่าจะได้ทำ
โดนตาวันไหน
สิบหก สิบหกสิบเจ็ด ศาสตร์ใหญ่อะ ศาสตร์เขมรนี่แหละ ไปเปลี่ยนได้
วันนี้เราก็ ทีแรกว่ากะมาถ่ายตรงนี้ก่อนนะไม่มีคลิปได้ลงมาถึงอ้าวรถหาย
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเอ๊ะเข้าไปบุกบ้านหัวหน้าจร๊ยก็ได้
ยังนอนอยู่เลยถามอยู่เมื่อเช้า ไปทำงานไหมบอกไม่ไปก็ไปเออไม่ไปก็ไม่ไป ตายายก็ปล่อยเขานอน ทำกับข้าวให้แกกิน กินเสร็จ ก็ทำความสะอาดบ้านเราต่อ
กินเสร็จแล้วก็นอน
ยายยังไม่ได้นอนเลย
<coughs> รถยังไม่ได้ใส่สกีเลย
ถอดแล้ว
รถไถ
ไม่แหละถอดแล้ว
ถอดแล้ว
ถอดเองก็ให้ช่างถอดให้
ช่วยกันถอด
อ๋อ
ทั้ง ทั้งเฮียทั้งช่างเบิ้ม
เมื่อวาน
เมื่อวานก่อน แต่สกียังไม่ได้ใส่
แกว่าอะไรไหมล่ะไอ้กุญแจหัก
โอ้มันเหลือนิดเดียวเองเนาะเหมือนว่ามันเคย บิดแล้วก็ไปตอกกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมไหม มันหัก มันเกาะเหลือเกาะนิดเดียวเอง
เออแต่คนไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอก
อืม
ยายก็ไม่รู้เลยขับอยู่แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น
มันไม่เคยถอดออกเด้เราก็ไม่รู้เนาะ
เออแล้วก็มีแต่แปลกตอกตอก
อืม วันนั้นกำลังบิดกำลังบิดจะสตาร์ทแบบปลึ๊ด เรียบร้อย <laughs> ดีนะไม่เป็นอยู่ไร่กิ่งทอง
ไล่กี่คง ต้องเอาไปเทให้เขาอีกแล้ว ยังไม่เสร็จ
<laughs> มันยังปรับไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกแนว
ไป
ต้นไผ่
ได้เก็บตรงทางให้เขาไหมล่ะ
เก็บ แต่มันก็จะอืมแต่มันก็จะเหนียวแต่ผมก็ไล่ลูกลังมากบดินเหนียวอีกทีนึง
ทางแดงอ่ะ
กลัวยานปูไปแล้วมันกลัว